ห้าอันดับโปเกมอนที่กระจอกที่สุด ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าโปเกมอนอย่างอาเซอุสคือพระเจ้าที่มีค่าพลัง เจ็ดร้อยยี่สิบ และหลายคนก็บอกว่าคอยคิงคือโปเกมอนปลาสุดกระจอก มีค่าพลังประมาณ สองร้อย แต่ถ้าผมบอกว่าคอยคิงไม่ใช่แม้กระทั่ง top สิบ ตัวที่ห่วยที่สุด ทุกคนจะเชื่อหรือเปล่าครับ และเนี่ยคือ ห้า ตัวที่ห่วยที่สุดจากโปเกมอน หนึ่งพัน ตัว อันดับที่ ห้า azurill โปเกมอน baby นะฮะ ค่าพลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันดับที่ สี่ Snom โปเกมอนหนอนสุดน่ารัก ค่าพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อันเนี้ยค่าพลังห่วยไม่พอ ธาตุของมันเนี่ยยังกระจอกอีกด้วย อันดับที่ สาม กับ สอง ค่าพลังเท่ากันซันเคิร์น อดีตเจ้าของฉายาห่วยที่สุดในเกม ค่าพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ และ Blipbug โปเกมอนหนอนภาค แปด นะครับ ค่าพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกัน ส่วนอันดับที่ หนึ่ง นะฮะ wishiwashi ปลาร่างเดี่ยวนะฮะ เป็นปลากระจอกที่มีค่าพลังแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าพอแปลงร่างแล้วเนี่ย ค่าพลังกลายเป็น หกร้อยยี่สิบ เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปวดหลัง gaming ด้วยนะ